เปิดอายุจริง นุ่นวรนุชหน้าเด็กเหมือนรุ่นเดียวกับลิซ่า Blackpink เรียกได้ว่าทำเอาพี่สาวคนสวยว้าวุ่นเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องไอดอลสาวคนดัง อย่างลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink หลังเดินทางกลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทย และได้เจอกับนางเอกสาวคนดังอย่างนุ่นวรนุชซึ่งเป็นแฟนคลับของลิซ่ามานานแล้ว งานนี้นุ่นจึงบอกเลยว่า เจอน้องลิศพี่สาวก็ว้าวุ่นเลย แต่งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆโฟกัสผิดจุด เพราะพี่สาวคนสวยอย่างนุ่นนั้นหน้าเด็กมาก เพราะปีนี้นุ่นมีอายุ 42 ปีแล้ว แต่ยังดูเนียนเหมือนห่างจากลิซ่าแค่ไม่กี่ปีเอง ทั้งๆที่ความจริงห่างกันมากถึง 16 ปี จนแฟนๆ ต่างมาแสดงความคิดเห็นเลยว่า เพิ่งรู้ว่าละครเรื่องแรกที่พี่นุ่นเล่น ปอบผีฟ้า 2540 คือปีที่ลิซ่าเกิด 26 ปีที่แล้ว ตอนนี้พี่นุ่นก็ยังสวยหน้าเด็กพอๆกับน้องลิศเลย แวมไพร์อมตะเวอร์พี่นุ่น แล้วนุ่นวรนุชหน้าเด็กอะไรขนาดนั้นน่ะ แรงมาก แกชี 40 บวกแล้วเด้อหน้าเด็กมาก โอ้โห ตอนนี้อยากไปถามพี่สาวคนสวยอย่างนุ่นเหลือเกินว่า มีวิธีดูแลตัวเองยังไง ถึงทำให้หน้าดูเด็กอ่อนกว่าวัยได้ขนาดนี้ เชื่อว่าจะต้องมีเคล็ดลับนางฟ้าอยู่แน่นอนเลย